ซื้อเพื่อใครซื้อเพื่อชาติซื้อเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะ,ะคะ่ะจ้ะเลยตื่นแต่เช้าหน่อยทักทายสบายดีนะคะวันนี้ ื่นแต่เช้าน้อยทักทายสบายดีนะคะวันนี้จังไดกะทักทายทักทายย้อนหลังนะคะยายลำเนยก้ห้ส่งมาลำรวยนะคะมื่อนี้เมื่อวันดีผู้ใดฝันดีๆเน้นเน้นหน้าที่วัดวัดความดันเบาหวานนะคะอสมอสู้สู้อสมอสู้ไม่ตายอสมอต้องไว้ลายอสมอย่างลำโพงย้ายก็ได้เสียงมาพื้นเฮาค่ะ ้องขออภัยนะคะย่อนแสงน้ำตุลาบันทักทายสบายดีนะคะเนาะเป็นไดเนาะฟันดีกันสุกคนยู่บอกค่ะก็ะให้รวยๆหมันๆฟังๆกันนะคะ ปิดเสียค่ะมันมนกันเด้อสบัสดีค่ะนี่วัดวัดความดันเบาหวานนะคะอสอมอสู้สอสอมอสู้ไม่ตายอสอมอต้องไว้ลายอสอมอสวัสดียามเช้านะคะคุณหมอทุกท่าน คือมารอตรวจน่ะหน้าที่ตรวจวัดความดันเบาหวานนะคะอสอมอสู้สอสอมอสู้ไม่ตายอสอมอต้องไว้ลายอสอมอทักทายสบายดีเนะค่ะเนาะเป็นไดเนาะฟันดีกันทุกคนอย่บอกค่ะก็ให้รวยๆมันๆฟังๆกันนะคะ เช้าวันนี้นะคะสุกมาลำลุ้ยเด้อเนาะ,ะสุกมาลำลุย้ยค่ะสวัสดีทักทายยามเช้านะคะยายไม้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะพามาชมบรรยากาศทดวงจันทร์สวยงามมากค่ะดวงจันทร์พาชมบรรยากาศนะคะเนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะหนักๆเลยนะคะ ก็ให้รวยๆแลนะ้ว,วค่ะเนาะสวัสดียามเช้าค่ะทุกคนจะรวยๆหมานๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะดวงจันทร์ยังยังมาตกเลยคะ่ะปิดเสียง สวัสดียามเช้านะคะคุณหมอทุกท่านคือมารอตรวจนะ่ะหนัก,นกเนะะๆเลยนะคะก็ให้รวยๆนะกันเนาะสวัสดียามเชาะะ้าค่ะค่ะสั้นๆน,นะคะสำหรับเชา้านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมันๆกันเด้อสวัสดีค่ะ ปิดเสียงทักทายสบายดีนะค่ะเนาะเป็นไดเนาะฟันดีกันสุกคนอยู่บอกค่ะก็ให้รวยๆมานๆปังๆกันนะคะกับชาปิดเสียงลำพ้งเลยยายก็ได้ ทักทายสบายดีเดอ้อดวงจันทร์สวยงามมากค่ะดวงจันทร์ชาชมบรรยากาศนะคะนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะ คนจะรวยๆมันๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะดวงจันนี่ยังยังมาตกเลยค่ะหนักๆเลยนะคะก็ให้รวยๆวยเลยค่ะนาะสวัสดียามเช้าะค่ะสวัสดียามเช้านะคะคุณหมอทุกท่านคือมารอตรวจอ่ะ สวัสดียามเช้านะคะคุณหมอทุกท่านคือมารอตรวจน่ะทุกคนจะรวยๆวยมานๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะดวงจันทร์ยังยังมาตกเลยคะ่ะดังลำโพงย้ายกระดาเสียงมาพื้นเฮ้าคะ่ะต้องขออภัยนะคะย่อนแสงน้ำตละบาค่ะสวัสดีทักทายยามเช้านะคะ ยายไมยตืนแต่เช้าเลยค่ะพามาชมบรรยากาศชห้อยวันหนึ่งบ่หม,มี่มาเขมามมอนาำได้ยายดวงจันทร์สวยงามมากค่ะดวงจันทร์พาชมบรรยากาศนะคะเนาะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะอ๋อจังไรกะ,ามมากะทักทายทักทายย้อนหลังะะนเด้ค่ะยายน้ำเนย ก็ให้โชคมาล้ำรวยเนะค่ะมื่อนี้มื่อสั้นวันดีผู้ใดฝันดีเด,ด็เน้นๆ สวัสดียามเช้านะคะคุณหมอทุกท่านคือมารอตรวจน่ะค่ะสวัสดีสสดทักทายยามเช้านะคะยายหมายตื่นแต่เช้าเลยค่ะพามาชมบรรยากาศชาหน้าที่ตรวจวัวดความดันเบาหวานนะคะ อสมสู้อสมอสูสอสออส้ไม่ตายอสอมอต้องไว้ลายอสอมอ,อา่าจังไดกะทักทายทักทายย้อนหลังเด้ค่ะยายลำเนยก็ให้ส่งมาลำรวยเ้อค่ะมื้อนี้มือสันวันดีผู้ใดฝันดีๆเน้นๆ โอ้เส yeah. ียเมอซืมอซื้อโอ้เส้มือดวนจันทร์สวยงามมากค่ะดวงจันทร์ถ้าชมบรรยากาศนะคะรอบๆดวงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะ เสทุกคนจะรวยๆมันๆปังๆอะไรก็ว่าไปนะคะดวงจันทร์นี่ยังยังมาตกเลยคะ่ะซื้อเพื่อไทยซื้อเพื่อชาติซื้อเพื่อชาติศาตสาตร์นะคะ สวัสดียามเชา้านะคะคุณหมอทุกท่านคือมารอตรวจอะ่ะปิดเสียงลำพงได้ยายก็ได้ทักทายสบายดีเด้อสวัสดียามเชา้านะคะคุณหมอทุกท่าน คือมารอ